ครับ วันนี้เราจะมา ลองมาทำความเข้าใจบทบาทหนึ่งที่สำคัญมากในระบบราชการไทยนะครับ คือตำแหน่งเจ้าพนักงานการคลัง เราจะใช้ข้อมูลจากเอกสารมาตรฐานกำหนดตำแหน่งเลยนะครับ ที่เขาจะระบุรายละเอียดหน้าที่ ความรับผิดชอบ คุณสมบัติอะไรต่างๆ ไว้ เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดให้เห็นภาพชัดๆ ว่าตำแหน่งนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยเขาทำอะไรกันแน่ ทักษะหลักๆ ที่ต้องมีคืออะไร แล้วก็ เส้นทางความก้าวหน้าเป็นยังไงเรามาดูกันครับ
ค่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมกว้างๆเลยนะคะ จากมาตรฐานเนี่ย บทบาทหลักของเจ้าพนักงานการคลังก็คือ เป็นนกลไกสำคัญมากๆค่ะ ในการบริหารจัดการเรื่องเงินเงินทองทองของหน่วยงานรัฐ ดูแลตั้งแต่การรับเงิน จ่ายเงิน การทำบัญชี แล้วก็ต้องตรวจสอบให้ทุกอย่างมันถูกต้องตามระเบียบข้อบังคับกฎหมายเป๊ะๆเลยค่ะ
อืมครับ
คือสิ่งที่น่าสนใจนะคะ เอกสารนี้จะเน้นเลยว่า หัวใจสำคัญคือต้องทำให้มั่นใจว่าการจัดการเงินแผ่นดินเนี่ยถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้
อันนี้คือภารกิจหลักเลย
ใช่ค่ะ นี่คือแกนหลักเลย ซึ่งมันก็จะครอบคลุมไปถึงการตรวจเอกสารหลักฐานต่างๆ การคุมเรื่องเบิกจ่าย การทำบัญชีทำรายงานการเงินให้แม่นยำที่สุดค่ะ
พอมาดูในรายละเอียดของมาตรฐานเตะนะครับ ก็จะเห็นว่าตำแหน่งนี้ มีหลายระดับเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ปฏิบัติงานชำนาญงานไปจนถึงอาวุโส ซึ่งแต่ละระดับความรับผิดชอบก็คงจะเพิ่มขึ้นแต่ตามลำดับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ความน่าสนใจที่เห็นจากมาตรฐานนี้นะคะ คือความต่างของระดับตำแหน่งเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องปริมาณงานนะคะที่มากขึ้น แต่มันเป็นการเปลี่ยนลักษณะความรับผิดชอบไปด้วยค่ะ
อ๋อ เปลี่ยนยังไงครับ
คือจากระดับปฏิบัติงานที่จะเน้นความถูกต้องแม่นยำในการทำตามขั้นตอนเป๊ะๆนะคะ พอระดับสูงขึ้นไปเนี่ยจะเน้นไปที่การให้คำปรึกษา การแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนขึ้น หรือแม้กระทั่งการวางแผนปรับปรุงกระบวนการทำงานด้านการคลังไปเลย
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่ามันสะท้อนเส้นทางความก้าวหน้าที่ต้องใช้ ประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญที่มากขึ้นเรื่อยๆ
ถูกต้องเลยค่ะ ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญที่ลึกซึ้งขึ้นค่ะ
ทีนี้พอพูดถึงเรื่องความแม่นยำเรื่องขั้นตอนมาตรฐานก็ระบุเรื่องคุณสมบัติ วุฒิการศึกษาไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ เห็นว่าต้องเป็นปวช ปวท ปวส หรือเทียบเท่า ในสาขาบัญชี พาณิชยการ การเงินหรือบริหารธุรกิจอะไรทำนองนี้
ใช่แล้วค่ะ วุฒิการศึกษาระดับ ปวช ปวท ปวส พวกนี้เขาจะเน้นทักษะเชิงปฏิบัติ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับงานในระดับเริ่มต้นนะคะ ที่ต้องจัดการเอกสาร ตัวเลข ตามระเบียบเป๊ะๆ แต่ว่าที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ คือมาตรฐานเนี่ยเขายังเน้นเรื่องสมรรถนะด้วยค่ะ
สมรรถนะ หมายถึงอะไรบ้างครับที่นอกเหนือจากความรู้ทางเทคนิคบัญชีการเงินพวกนั้น
ค่ะ มาตรฐานจะระบุสมรรถนะหลักๆ ไว้หลายด้านเลยค่ะ เช่น การมุ่งผลสัมฤทธิ์คือทำงานให้เสร็จตามเป้าหมาย การบริการที่ดี จริยธรรม อันนี้สำคัญมาก แล้วก็การทำงานเป็นทีม
อืม ครับ
คือคำพวกนี้อาจจะดูทั่วไปนะคะ แต่มาตรฐานเขาเชื่อมโยงกับหน้าที่โดยตรงเลย อย่างจริยธรรมนี่สำคัญสุดๆ เมื่อต้องจับเงินหลวงใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
หรือการทำงานเป็นทีม คือแม้งานบางอย่างจะดูเหมือนทำคนเดียว แต่จริง ๆ แล้วต้องประสานงานเยอะมากค่ะ กับหน่วยงานอื่น เพื่อเช็คข้อมูล เอกสาร ให้มันถูกต้องครบถ้วน นอกจากนี้ก็มีทักษะเฉพาะทางที่เขาเน้นย้ำนะคะ เช่น การตรวจสอบ การควบคุมการเบิกจ่าย ความเข้าใจเรื่องจัดซื้อจัดจ้าง แล้วก็ความรู้เรื่องกฎหมายระเบียบการคลังต่างๆ ที่ต้องแม่นมากๆค่ะ
พอจะยกตัวอย่างงานจริง ๆ ที่สะท้อนทักษะพวกนี้ชัดๆ จากที่มาตรฐานระบุได้ไหมครับ อยากเห็นภาพชัดขึ้น
ได้ค่ะ อย่างเช่นงานกระทบยอดเงินฝากธนาคารเคยได้ยินไหมคะ
อ๋อ คุณครับ ที่ต้องเช็คยอดบัญชีเรากับของธนาคาร
ใช่เลยค่ะ คือต้องเปรียบเทียบรายการเคลื่อนไหวในบัญชีของหน่วยงาน กับใบแจ้งยอดหรือ statement จากธนาคาร เพื่อให้แน่ใจว่ามันตรงกันเป๊ะๆครบบาททุกสตางค์ไม่มีอะไรผิดพลาดคลาดเคลื่อน
ครับ
หรืองานตรวจสอบเอกสารหลักฐานประกอบการเบิกจ่าย อย่างเช่นเงินเดือนบำเหน็จบำนาญเงินช่วยเหลือต่างๆ ต้องดูให้ละเอียดเลยว่าถูกต้องตามสิทธิ์ตามระเบียบทุกอย่างไหม
โห ฟังดูต้องใช้ความละเอียดรอบคอบสูงมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ งานพวกนี้ต้องการความละเอียด รอบคอบ แม่นยำ แล้วก็ที่สำคัญคือความซื่อสัตย์สูงมากๆค่ะ ซึ่งมาตรฐานกำหนดตำแหน่งนี้ก็เน้นย้ำเรื่องนี้ตลอดเลย
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมครับว่า มาตรฐานฉบับนี้เนี่ยเขามองภาพเจ้าพนักงานการคลัง เหมือนเป็นผู้พิทักษ์เงินแผ่นดินเลย คือต้องทำงานด้วยความแม่นยำสูงสุด ตามกรอบตามระเบียบเป๊ะๆแล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองให้วิเคราะห์แก้ปัญหาได้เก่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออยู่ในระดับที่สูงขึ้น
ใช่เลยค่ะ สรุปได้ตรงประเด็นมาก บทบาทนี้จึงสำคัญมาก ๆ นะคะ ในการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ให้กับสาธารณชน ว่าเงินภาษีงบประมาณต่าง ๆ เนี่ยถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพ โปร่งใส ตรวจสอบได้ แล้วก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายจริง
ครับ ซึ่งก็เป็นหัวใจของการบริหารราชการแผ่นดินที่ดี
ๆ ถูกต้องค่ะ
เป็นบทบาทที่ต้องอาศัยทั้งความรู้ ความแม่นยำ แล้วก็ความรับผิดชอบสูงจริง ๆ นะครับเนี่ย
ค่ะ ทีนี้มีประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งค่ะ
ครับ เชิญเลยครับ
พวกการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอย่างระบบการเงินดิจิตอล AI อะไรพวกนี้ หรือแม้แต่สภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนในอนาคต มันจะส่งผลต่อทักษะหรือความคาดหวังต่อบทบาทของเจ้าพนักงานการคลังที่กำหนดไว้ในมาตรฐานตอนนี้ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดมากครับ
นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ค่ะสำหรับอนาคตของสายงานนี้เลยค่ะ